อย่างเธอกับฉันอันที่จริงเราก็มีหัวใจให้กัน
ตัวพี่เป็นคนขับรถ ไม่มียศจะไปอวดใคร วานบอกจะไป
ออด
ครับ
ดูคุณชินภัทรเนี่ยเป็นห่วงเป็นใยคุณอาริตายังไงยังไงชอบกล เอ็งว่าแปลกไหมวะ
โอ้ยมันไม่แปลกหรอกป้าก็คุณอลิตาเดือสวยยังกับนางฟ้าและอีกอย่างนะป้าคุณชินภัทรไม่ใช่พระอิฐพระปูนมันก็ต้องมีหวั่นไหวกันบ้างละ
นี่ ถ้าอย่างนั้น คุณชินภัทรนี่ก็เหยียบเรือสองแคมมาสิ ก็มีคุณนุชอยู่แล้วทั้งคนน่ะ
อ๋อคนหนึ่งก็เมียแต่งอีกคนก็เมียน้อยไงป้า
เฮ้ย
ใครเมียหลวงใครเมียน้อยจ๊ะ จ๊ะเอ๊ะ ใครเหรอจ๊ะพี่หดใครเมียน้อยใครเล่าให้หมีฟังหน่อยสิ
ผัวเองไง
ผัวเต็มหน้าเลยป้านี่พูดเป็นลางอะเนี่ยเดี๋ยวฉันก็ไปมีผัวจริงหรอก
อนุโมทนาสาธุด้วยเว้ย ว่าแต่ผู้ชายหน้าโง่ ไม่ค่อยผ่านมาแถวนี้ซะด้วยสิวะ
จำไว้เลยนะป้าพูดอย่างเงี้ยงานแต่งฉันนะป้าไม่ต้องไปกินฟรีเลย
ข้าก็ไม่ไปเชอะ <laughs> เฮ้ยนี่เจ้าโอด
ครับ
นี่
อะไรป้า
ไอ้เรื่องเนี้ยเอ็งอย่าปากโป้งไปชนะ เพราะว่ามันเป็นเรื่องชู้สาวมันเป็นเรื่องเสียหายและอีกอย่างหนึ่ง เราก็ยังไม่รู้แน่ใช่ไหม
เอ๊ะนี่คุณ อันนี้มันไม่ใช่ทางไปสำนักงานซะหน่อยอ่ะคุณจะพาฉันไปไหน
เงียบๆเลยนะ
ช่วยด้วยค่ะช่วยด้วยมีใครได้ยินไหมคะช่วยด้วยช่วยด้วย
เฮ้ย อาริตา อาริตานี่เธอจะทำอะไรเนี่ยฮะ จะทำอะไรของเธอเนี่ย
นี่ ปล่อยนะไอ้คนฉวยโอกาสคนคิดจะทำไม่ดีไม่ร้ายกับฉันใช่ไหมเดี๋ยวเข้ามานะฉันสู้จริงๆด้วยฉันจะไม่ยอมให้คุณมาข่มเหงฉันง่ายๆหรอก ช่วยด้วยช่วยด้วยค่ะช่วยด้วย
อาริตาหยุดเดี๋ยวนี้นะอาริตา หยุดนะถ้าเธอไม่หยุดนะ ฉันจะทำมันแน่ ทำตรงนี้ด้วย
ก็ ถ้าหากว่าคุณไม่ได้คิดจะทำร้ายฉันแล้วคุณจะพาฉันไปไหนล่ะคะ
เอาหน้าเดี๋ยวเธอก็รู้
แต่ว่า
ยัง นะ ตรงนี้เลยนะ เอาไหม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ยินดีต้อนรับค่ะ
<laughs> ที่นี่เป็นรีสอร์ทของเราเองครับ ยินดีมากที่ได้ต้อนรับคุณ
ค่ะ
เชิญข้างในเลยครับ คุณอาริตา พอแดดร่มลมตกนะครับบรรยากาศมันจะสวยงามมากเลยนั่งจูจีหนุ่งนี่ก็สองคนนี้โอ้โหบรรยากาศสุดยอดเลยแล้วลงทุนไปก่อน 186,000 บาท
อันนี้ฟังผ่านๆไปได้นะคะ เพราะว่าเดี๋ยวความจริงจะเล่าให้ฟังค่ะ
เดี๋ยวมาไม่ต้องละไป
<laughs> มาทางนี้ค่ะ
พาคุณก็ไปดูห้องไป <laughs> เชิญเลยครับ
เชิญค่ะ
รับรองว่าตกกลางคืนนอนสบาย
ค่ะ
เอ้ยลมเย็น
พี่สาวคะ ค่ะ ลิตาไม่อยู่ห้องเดียวกับคุณชินภัทรนะคะ
โอ้โหนี่แม่คุณ อย่าสำคัญตัวผิดไปหน่อยเลยใครอยากจะลองกับเธอไม่ทราบฮะดูสวยตายเลย
งั้นก็ไปไกลๆเลยไป
เฮ้ย ห้องนี้ พี่สาวจำได้ไหมห้องนี้ ใครมานอนนะจะต้องโดนหลอกทุกคนแต่ผีห้องนี้ดุจะตาย ถ้ามีอะไรตอนกลางคืนนะอย่ามาเรียกฉันละกัน เจอแน่ผีเนี่ย
เฮ้ยนี่ให้ฉันเลือกเจอผีกับเจอคุณเนี่ยนะฉันเลือกเจอผีดีกว่า
ทำไม ดีกว่านะไม่ทราบฉันจะเป็นยังไง
ก็ดีกว่าตั้งเยอะรู้ตัวซะบ้างดิ
เจอแน่
เดี๋ยว
เจ้าที่เจ้าทางครับเจ้าที่เจ้าทางครับคืนนี้หลอกมาเลยนะ
เอาอย่างนี้
ใจเย็นๆไปไกลๆ
เดี๋ยวตรงนู้นมีผีทะเลอีกตัวนึงเราไปดูตรงนู้นก่อน
โอ้ย สวยตายเลยอยากจะนอนด้วยจังเลยฮะ
คุณลิซ่าอย่าไปฟังนะคะเขาพูดเล่นค่ะไม่เคยเจอผีเลยนะคะอยู่กับลงมานี่มีอยู่ผีเดียวค่ะ
นี่หุบปากเลยหุบปากเลยคน
ผีผ้าห่ม
หุบปากเลย นี่เข้าไปข้างในเลยคุณเข้าไปข้างในเลย
ก็พูดมากดีนักนี่ไม่มีค่ะไม่มีผีสางที่ไหนเชิญค่ะตามสบายค่ะมาเลย ตามสบายเลยค่ะ
เดี๋ยวนี้เว้ยรีสอร์ทขึ้นเยอะเลยสองข้างเนี่ยเต็มไปหมด เนี่ยวันนี้มีลูกค้าสองคนเนี่ย
โอ้อย่างนี้พี่ลงก็มีคู่แข่งเพิ่มขึ้นอีกเลยพี่
โอ้ไม่ต้องมาแกล้งห่วงหรอกห่วงตัวเองดีกว่า
เอา
เนี่ยพาลูกสาวก็แอบมาหนีเที่ยวอย่างเงี้ยแล้วถ้าแม่แกรู้จะทำไง
นั่นไงพูดทำไมเนี่ยพูดก็โทรมาเลยพี่ลง
โอ้ขอโทษไม่ได้แช่งเว้ยไม่ได้แกล้ง
สวัสดีครับแม่ อยู่ที่รีสอร์ทพี่ลงครับแม่พอดีผมทำงานเหนื่อยๆมันเครียดนะครับก็เลยจะมาพักผ่อนหน่อยครับ
ไปพักหรือว่าไปฮันนีมูน เห็นอนันต์เขาบอกว่าลูกกับแม่อลิตาน่ะไม่ไปทำงาน
ผมไปส่งอริตาที่ท่ารถครับแม่พอดีเขาจะกลับกรุงเทพไปเยี่ยมพ่อนะครับ
งั้นก็แล้วไป หายเหนื่อยแล้วรีบกลับบ้านนะลูกนะ
ครับครับแม่ครับงั้นแค่นี้ก่อนนะครับแม่สวัสดีครับ
แม่ลิตาน่ะเขาไปเยี่ยมพ่อเขาที่กรุงเทพหรอก
แต่ผู้หญิงคนนั้นเขาไม่สบายมากเลยนะคะ แล้วพี่ชินภัทรก็เป็นห่วงเขามากด้วย นุชว่า ไม่น่าปล่อยกลับไปคนเดียวเลย
ฮะ หรือว่าชินภัทรจะพานางอลิตาไปจริงๆ
เอาชุดนอนมาให้ค่ะ <laughs> ยามาให้ด้วยแล้วก็พี่สาวนะคะ เตรียมเสื้อผ้าไว้ให้คุณอาริตาเยอะแยะเลยค่ะ <laughs> ชินภัทรน่ะเขาบอกว่าเขาจะพักอยู่ที่นี่จนกว่าคุณอาริตาจะหายไข้ แหม รู้สึกว่าเขาจะเป็นห่วงเป็นใยคุณอาริตาเหลือเกินนะคะ
ทำดีไถ่โทษนะสิคะไม่ว่า แล้วนี่เขาพักอยู่ห้องไหนล่ะคะ
ติดกันนี่แหละค่ะ
จริงเหรอคะพี่สาว อุ๊ยถ้างั้นช่วยย้ายลิตาไปอยู่ห้องที่ไกลที่สุดเลยได้ไหมคะ อยู่ใกล้คุณชินภัทรเนี่ย อันตรายค่ะ
กลัวว่าจะโดนขโมยจูบอีกเหรอคะ
นี่พี่สาวเห็นแล้วคะเนี่ย
โอ้โหมือสั่นเลยค่ะ
ตายละ พี่สาวคะพี่สาวรับปากกับลิตานะคะว่าจะไม่เล่าเรื่องนี้ให้ใครฟังอ่ะ รู้ถึงไหนอายเขาถึงนั่นเลยนะคะ
โอ้คุณอาริตาค่ะไอ้เรื่องแบบนี้มันเป็นเรื่องธรรมดาค่ะคนเรารักกันชอบกันเนี่ยนะคะจูบแค่นี้จิ๊บจ้อยค่ะโอ้ยพี่สาวเนี่ยโดนมาเยอะกว่านี้ค่ะมันจิ๊ดจี๊ด <laughs> นิดหน่อยเองค่ะ
ลิตาไม่รักเขาซะหน่อยค่ะ เกลียดด้วยซ้ำอ่ะ
<laughs> ทานยาก่อนดีกว่านะคะ <laughs> จะได้หายเร็วๆนี่พี่สาวจัดมาให้เรียบร้อยแล้วค่ะ โอเคนะคะ
คุณนะคะ
ค่ะ <laughs> ตามสบายค่ะ
หลับเป็นตายแน่เรา คราวนี้จะได้พักผ่อนจริงๆสักที โอ้ย สบายจัง ขอนอนแบบสบายๆสักทีนึงเถอะ
เอ้า แล้วอลิตาล่ะ
นอนพักอยู่ในห้องอะค่ะก็เรียกมาทานข้าวแล้วก็ไม่มา
เออ อ้าว สงสัย โดนโลมาไข้ขึ้นหรือเปล่า
เออเนาะ
ใครอะไรโรคพยศกำเริบอีกสิ
ว่าไงคะเจ้านาย
ออกมากินข้าวเดี๋ยวนี้จะได้กินยา
ฉันทานยาไปเรียบร้อยแล้วล่ะค่ะเชิญคุณทานตามสบายเถอะฉันจะนอนแค่นี้นะ
อลิตาอลิตา
หมด
เอะอะวางใส่เอะอะวางใส่ เดี๋ยวก่อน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 
ใจเย็นใจเย็น
เออ
ใจเย็นใจเย็น
โมโหเขาด้วย
คุยดีๆ
โอ้โห ปิดมือถือใส่ซะงั้น ได้อลิตาพี่สาวครับ ขอใจสำรองหน่อยพี่ผมจะเข้าไปลากตัวเขาออกมาเอง
อุ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
ไปแล้ว จะดีเหรอ
พี่สาว
ก็ได้ก็ได้สา
สา
ไปเอากุญแจห้อง B8 มาให้พี่หน่อย
ได้ค่ะ
จ้ะ
ด่วนเลยนะด่วนเลย เฮ้ย พัด แย่เลยเว้ยเฮ้ยพี่ว่าเรื่องอลิตาเนี่ยปล่อยไปก่อนดีกว่ามาจัดการเรื่องนี้ก่อนดีกว่า
อะไรพี่ลง
อะไร
งานเข้าอะสิ
อะไร แม่